ไปซื้อกับข้าวมาจะเลี้ยงส่งเด็กๆ กลับบ้านนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะสมศรี รถเก๋งก็มี รถปิกอัพก็มี มันชอบขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทุ่งนา ชีวิตเด็กบ้านๆ ของสมศรีนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ วันนี้จะเลี้ยงหมูกระทะละอ่อน ก่อนกลับบ้านเจ้า ลูกๆ จะกลับขึ้นเครื่องวันตี้ 15 แต่สมศรีจะไปส่งลูกๆ ตอนเจ๊า มาอยู่กรุงเทพฯ ปาแอ่วกรุงเทพฯ สัก 3 วัน เสียงป้อมมีอะ นอนก็บ่ได้นอนดี หลับก็บ่ได้หลับดี ชีวิตสู้ต่อไปสมศรี นี่แหละ ปาเขามาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาเนาะ คือเปิ้นกิ๋นอิ่มกิ๋นเต็ม
You like that? ชอบขี่รถอีแตน It's okay now. กูว่ารถปู่แดงมันมา มันไปตางแดน เอาถอยมันกำ You want to try another one? You want to try with that one? Motorcycle and have. You can sit down there.
If Pudeng ask, ask him.
Yeah. Then ปู่แดง take that one go inside. ชอบรถอีแตนมีบากแต่ แล้วก็ไปปั๊มรถตู้กูหั้นแหม มีกะรถมาเนี่ย
ไปซื้อกับข้าวมาแล้วก็มานั่งเยียะเขา เขาก็ปากั๋นไปขี่ ไปฮับ ปู่แดงไปฮับจากโรงแรมมาเนี่ย <laughs> ขี่รถอีแตนมา สมศรีก็อยู่บ้านทำกับข้าว เฮ้ย นี่แหละ เขามาแอ่วมีความสุข สมศรีก็มีความสุข เนี่ย เขามีความ
You like that?
Yeah, great fun.
มารถคาหั้นทั้งสองกั๋นอีก ต๋ามรถมึงเป๋นหยัง ห้ามต๋ามรถตู้ก็แล้วกั๋น
อ่ะ ปู่แดงเอารถอีแตนไปเก็บ มื้อนี้จะนั่งสามล้อเคียงทำแล้ว อ่ะ เอาสามล้อเคียงไปต่อค่ะ เอาให้เต็มที่ เดี๋ยวจะเมือบ้านลำพูกอะ
She can speak English. อ๋อ ไม่ต้องไปนู่นแล้ว ป้า ป้า ก่อยๆ ไปเด้อ บาก
ยอมรับว่ะ ยอมรับ
ยกคู่เลย น้องนั่นจะเป็นอย่างป้าทุยน้องน่ะเขาชอบกินอาหารไทยสมศรีถึงนั่นน่ะ ไปทำงานมันทำงานบริษัทด้วยกัน
ขนาดผัวใหม่กับผัวเก่านะมาอย่างใครว่าเออก็มี
เมียใหม่กับเมียเก่า
เมียใหม่ก็เมียเก่า
ญาติเยอะปะเนี่ย ฮะอย่างป้ามาใหม่แล้ว จะไปไหนแล้วลูก กินอะไรมันได้กินข้าวเดี๋ยวก็ไปทุยข้าวร้านอยู่เนี่ย เอากินเลยกินเลย
เออ ตะกินตะกิน
พอกินข้าวแล้วกายแก้ว
11, 17.
ก็กินข้าวกินน้ำเหมือนกายอีก กินหมดอะถ้ามีข้าวนึ่งก็กินลาบหมูกินหมดอะมาเมืองไทยเรากินทุกอย่างฮัดมาจากประเทศปุ่นแล้ว
หัว หัวจี้กุ้ง หัวจี้กุ้งนี่สิ
ฮะ
ว่าชอบกินของแปลกๆ
ลูกบ่าวเนี่ยลูกบ่าวลูกบ่าวลูกบ่าวมาบ้านนี่ บ้านนี้ใครลอง ไปแล้วกัน น่ะเดี๋ยวเราจะมาใหม่
จะบุญกินเหล้าคนเดียว
เจ้าเนี่ยขอไปส่งเลยกลับมาใหม่ เราไปแก้วตามไปส่งให้พี่
Jeg skal lige se den.
มาเมียไม่หรอ
ใช่สีดำบอกว่าด่า
ด่าอะไร
ไม่เอา
ว่า พอไปไหน หัวมันเนี่ยไม่ได้จะไปส่งมัน
วันนั้นเปียวว่าแมงจอนหือกินจะดีนี่พ่อจะกู
ญาติเยอะปะเนี่ย
เออนี่
Goodbye. Yeah, nice to meet you. Nice to
บาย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  This is
Yes, nice to meet you.
เด็ด มันจะกลับบ้านแล้วผูกไงลุง มันจะกลับบ้านผูกแล้ว นอนอย่างนี้นอนไหนนอนนี่ไปนอนโรงแรม
เร็ว เอาถ่ายรูปก่อน
ปูแดงปูแดงอะ
ถ่ายรูปก่อน
You want to take photo? โอเค ถ้าวิดีโอเนี่ยแจ่มแจ่มจู เดี๋ยวเอาวิดีโอเดี๋ยวเอาไปอัดเอา โอเค โอเค Yes, bye bye.
Bye. What?
จันแก้วมาถ่ายรูปกับฝรั่งอย่างกำ
อุ้มก็อุ้มพูดอย่าง
Oh, thank you.
ครับ
Thank you.
โชคดี See you again. โชคดีครับ
Yes.
See you.
Thank you.
ครับ
มันว่ามันห้อยนอกว่าจะได้ไงนอกนอกมันห้องไว้นอกว่าจะได้
มาเธออิงเหรอ
มาได้อีล่ออ่ะ She want to say
โชคดีนะคะ น่ารักค่ะ
Vi skal have en god tur.
นี่
You very sweet cat.
แม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่า
Are you okay?
แม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่าเลยนะ
Mother-in-law, why you not say
นี่ลูกเขยนะเนี่ย
Say goodbye, mother-in-law.
เออ ไม่ได้ เป็นลูกเขยกู
See you.
เป็นลูกเขยกู
She want to give daughter for you.
โอเค โชคดีนะครับ
You have to be good luck.
He's waiting.
Yeah, good luck.
We go. We go.
Okay.
โอเค
Nej, den er
Visit อีมอน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
Han fik næsten tårer i øjnene, jeg fået kram af mig.
พรุ่งนี้ต้องไปรับที่ไหน ที่นู่นเหรอ
โรงแรม
อยากไปหาด้วยจัง
Yes.
Hi.
It's okay.
Yes.
Visit อีมอน Visit อีมอน It's okay เลย Sleep night.
บ๊ายบาย โชคดีนะคะ
โอเค Visit คอกันนี่ ลุย คอกันนี่ คอกันนี่ โอเค Are you okay?
I'm very okay.
คอกันนี่ โอเค
บาย ขึ้นรถค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
สั่งลาตั้งแต่ตอนนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับโรงแรมกลับเลยกรุงเทพฯ เลย มดเข้าไปมดพอดี
แล้วรถตู้เปียวคืนเหรอ
คืนรถตู้อยู่บ้านปูแดงมาเนี่ย มันรถถอยเข้าถอยออกรำคาญ เมื่อรถเก๋งไปส่งเขาตั้งไว้พอดีเนี่ย เดี๋ยวพุลามาครับ มาคนเดียวได้ ได้ นั่งนะไปเก็บคนเดียว